สวัสดีค่ะสาวสวยมาอีกแล้วโอ้โหป้าป้าป้ามา ลูกสาวใครหนอ เมื่อเช้านี้มีเห็ดไหมดาดา มาสาววิว วิวเห็ดมา ส่วนแม่ก็เอา เอาถือส้มอีก อ้าวมา
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ฮะ
มากินสมจักหน่อยด้วยก็ได้
ดีลูกสาวป้าดามา ป้าดาลูกสาวใครมาป้าดา
ฮะ เออลูกสาวมา
เอา คนนั้นจกคนนี้จกก็จกบ้างนี่
จกเลยจกเลย
เอานี่ โอ
เรามาเรียกให้มา
้
ไป
สวัสดีครับ
มีเห็ดมาด้วย
เห็นอย่างนี้ก็หากินหมานเด้อ
เออ
สวัสดีค่ะ จะดอกสวยๆย่า
เออ
สวยเหมือนคนเก็บเลย อันนี้ก็อาจมา
เออ
อันนี้มีเห็ดละโงกกับเห็ดรวม
เออ อืม
อันนี้ต้องอ่านเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เป็นตะกิน
อืม
แต่อันนี้น่ะแต่อันนี้เอามาเมื่อเช้าเลย
อืม
ขึ้นขึ้นไปหาตอนตีสี่
อ๋อ
เพราะว่าอยากอยากเอามาให้อ่าป้ากินคิดถึงแกว่าเห็ดออกแล้วชวนแกไม่ได้ไปแต่ว่าไม่รู้แกอยู่หรือเปล่า
อ๋อ รู้เลยของแกก็กลับ
ไปหาลูกแม่ หน่อไม้
อืม
สาวสวยจังเลย
อืม
ป้าดาเป็นสาวก็สวยแบบนี้แหละ ต้มไปแล้ว ต้มพร้อมกินเลยไป
อืม สวยจังเลยสาววิว
สาววิวสวยเหมือนเดิมเลย เอ้าอันนั้นสาวอะไรนั่น
ปิงปองปิงปอง
อ๋อน้องปิงปองเอามาเร็ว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 ไม่ทันไม่ทัน
โอ้เร็วเร็วปุ๊เร็วเร็วปุ๊ โอ้ยปุ๊เร็วเร็วปุ๊
อี เฮ้ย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 
เฮ้ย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  มาเลย เสือเสือเสือเยอะเร็วเร็ว
ทำทำเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน
เออไป
เจ้าของบ้าน
เออ
เออ
ทุกคนก็
เอ
โอ้ยเสือ
มามา
อ
เสืออึ้งเลยใครวะ
เออเออ
แม่เอากระโตกมาพึ่งไหมแม่
อืม
เสือบอกว่านึกว่าดารามา
อ้าวกระดารา
<laughs> เสือ
ดารามาแล้วเนี่ย
ดารามา
ไม่ได้ลองไปเทียบกับลูกสาวที่สมัยเป็นสาวแบบนี้หรือ
เออ
อุ้ยดาด้าสวยกว่านี้อีกเยอะนะ
เปล่า
เย้
เฮ้ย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 
เออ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 
ดาราสวยกันอีกเยอะ
โอ้ดารามา
โอ้โห
โอ้น้องใหม่พัชรี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใหม่พัชรี
ขอบคุณให้เหมือนกับใหม่พัช
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
โอ้เจ้า
ใหม่วัชรี
ว่า ว่าคนสวยนี่ทำเป็นหมดนะ
หนึ่งกล้องสอง
เออ เออเออ
อันนี้ได้หากินหมานด้วย
กล้องสาม
เออ
นะคะ
กล้อง
หากินหมาน
โอ้
สี่กล้อง
ด้วยโอ้
เอา
ยเออ
ห้ากล้อง
กระตุกเอากระตุกแม่เอากระตุก
เออ
หกกล้องเจ็ดกล้องแปดกล้อง
อืม โอ้ยมัวแต่ถามกล้องนั่นแหละถ่ายที่โอ้ย
เลย
เออ
ป๊
เออ
คนสวยคนสวย
อด
เอออืม
นะฮะมากันแปดกล้องนะฮะ
อืม
ถ่ายวิวนะฮะ
สวมีงานทำแล้ว
ไม่
เสียงกรี๊ดนี่ดังลั่นเลยคนคอมเมนต์นี่ต้องตื่นนะฮะ
เอ้า
ตื่นเลย
นี่คือเห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดมาฝากโอ
โอ้เห็ดปวกอะเนี่ย
้
นี่นะบรรยากาศ
สวย
เนาะ
การทำงานของ YouTube
มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรา
นี่นะฮะ
อุ้ยน่ากินมากน่า
เนี่ยเห็ดปวกนะ
สวเรา
กินมาก
คะ
เก็บเห็ดนะฮะแล้วก็ทำ
ไปเมื่อคืนนี้บอก
เก็บ
วิววิว
แกง
มาเมื่อเช้าค่ะ
อย่าเพิ่งทิ้งนะอย่า
กันนะครับ
เมื่อเช้าโอ้
เพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง
ค่ะค่ะ
โอ้
เอออย่าเพิ่งทิ้ง
ย เต๋อไปเก็บมาแล้วเนี่ย
เห็นเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
ครับ ไปมาเมื่อเช้านี้
เหรอโอ
ไปมาเมื่อเช้าเลย
เออ
้
มาเมื่อเช้า
อันนั้น
เออ
มีเห็ดละโงกมีอันนั้นเรามาฝากป้า
ตีสี่ว่าซ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องเว้นละฮะ
อันนี้แกงกินด้วย
อันนี้คือเธอเรียกกล้อง
อย่าหา
กัน
YouTube จริงๆเหรอ
อันนี้แกง
แกงกินด้วยกันเพราะฉะนั้นเราต้องสี่ห้าดอก
อ่า
ช่องลุงเสือภาษานะเนี่ย
ก่อนนะ
วีบอกว่าอะไรเอามาให้ป้า อ่า
ใช่ พี่ถึงแกให้
เป็นแต่รู้ตนแท
แกได้กินด้วย แบ่งมาให้แก
เดี๋ย้ว
แต่ได้รับผิดชอบแกง
เออ ก็ได้กิน
ไปเปลี่ยนใหม่ก็บ่ได้สิอ่อน
ก็ได้กินแบ่งให้
อันนี้มันแตก
โอ้ยคนละสต็อปไว้
เห็ด เห็ดตาบกำลังออกงาม
โอ้ยยาเราไปหาเห็ดปวกกันไหม
งามะลีเนาะเห็ดไหม
เห็ดหา
นี่ไง
แต่ตอนนี้ถ่าย
ที่ไหน
YouTube เป็นหลักนะฮะ
เอาไป
ข้าวมันไม่ออก
อ่ะนะครับ
มันไม่ใช่กก
ฮะ
นี่นะฮะ
ตูม
เอาไปเสียมเอาไปเสียมไว้แล้วเห็ดไปหา
เออเออไปเสียมไว้เอาไปเสียมไว้ เอาดอกน้อยๆนี่ไปเสียมไว้
โอ้ไปว่าบ้านเฮานี่คืออ่อนเนาะ
ดูช่องนี้ดูช่องนี้นะฮะ
ขูด
ถือ
โอ้
ออก
กล้องถ่าย
ขอโอ้ย
บานี้ล่าง
อะไรเนี่ยช่องนี้เนี่ยถือกล้องถ่ายอะไร
สะพายกระโตงไปหา
ฮะ
เออ เราก็
ดูฮะตื่นเต้นกันหมดเลยดู
เราก็มีงานทำ ไว้เอา
ดู YouTube ตื่น
ทำไมมันไม่
สลอน
กันหมด
เดิน
เลยบาทนี้พุ่นน่ะ
เลย
ทำไมมันไม่เดินไหนได้ stop
เออตื่นเต้น
คนนอนอยู่ก็ตื่นบาทนี้
stop
อืม
ไม่รู้ stop ตอนไหน
แล้วต่อไป นี่อันนี้
อันนี้เห็นแล้วโง่
ย่าบ่
อื
เห็ดละโงกอันนี้เห็ด
อุ้
ม
รวม
ย
ทำไมมันไม่เดินมันไม่เดินดูเอา
นี่อันนี้ค่อยเลือกมาเลยอันใหม่ก็พอดี
ถ้าเสือบ่เบิ่งนี่แล้วโลดเนาะ
ก็พอดีแกงใส่อะไรนั่น
แม่
อืม
แม่นมีคนรับกดให้บ่
อ่า
บลู
โอ้
มาเบิ่งก็ตกใจ
โอ้ติด
โอ้ยจิกละจิกละ
เด้บาทนี้
เออ
อันนี้อันนี้เห็ดปวก
ไอเห็ดละโงก
นี่ไงเห็ด นี่เห็ดรวม
อ๋อ
โอ้เห็ดรวม
โอ้เห็ดรวม
อันนี้เห็ดโอ้ยถุงมันแตะเลย เห็ดหน้าแลหน้าดำ
เออเด็ก
เห็ดนั่นแหละนะหมอเอาใส่ตู้ไว้
อืมใส่ตู้ไว้อะ
ใส่ตัวไว้
อืม
ไปหากินข้าวกินน้ำบ้านี้
อ่ะ
อืม
ไปกินข้าวกินน้ำ
ได้กินข้าวโอ้โห
ตำบักหุ่ง
เขาเรียก
ไปไหนสองพี่น้องนี่
ไปไหนกันนี่ป้าป้าป้าโอ้ย
จ้า กันไปไปอยู่
ห้ามเข้าพื้นที่เกือบก็ไม่
จะเข้าแต่ในห้องอะคู่นี้มันเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะดูดู
ฮะ
จะไป
ดูดูสองพี่น้องเอา
เอ้า
จะไปซื้อหมูกระทะแล้ว
โอ้ย
สวนกันไปซื้อหมูกระทะแล้ว
ป้าป้าคิดว่าเข้าหอ
อ่ะ มาขายเห็ดค่ะ มาขายเห็ด
คนสวยกินเป็นอยู่บ่หมกป่า
สวัสดีค่ะสาวสวยมาอีกแล้วโอ้โหป้าป้าป้ามา ลูกสาวใครหนอ เมื่อเช้านี้มีเห็ดไหมดาดา มาสาววิว วิวเห็ดมา ส่วนแม่ก็เอา เอาถือส้มอีก อ่ามา
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วย
นะ
มากินสมจักหน่อยด้วยก็ได้
วันนี้จะมีแต่ข่าวดีเลยมีแต่คนนั่น
ดีลูกสาวป้าดามา ป้าดาลูกสาวใครมาป้าดา
ฮะ เออลูกสาวมาเลย
เอา คนนั้นจกคนนี้จกก็จกบ้างนี่
จกเลยจกเลย
เอานี่ โอ
เรามาเรียกให้มา
้
ไป
สวัสดีครับ
มีเห็ดมาด้วย
เห็นอย่างนี้ก็หากินหมานเนอะ
เออ
เอาให้สวยจัง สวัสดีค่ะ จะดอกสวยๆย่า
เออ
สวยเหมือนคนเก็บ
เออ
อันนี้มีเห็ดละโงกกับเห็ดรวม
เออ อืม
อันนี้ต้องอ่านเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เป็นตะกินแต่อันนี้นะแต่อันนี้เอามาเมื่อเช้าเลย
อืม อืม
ขึ้นขึ้นไปหาตอน
อ๋อ
เพราะว่าอยากอยากเอามาให้อ่าป้ากิน
อ๋อ
แกว่าเห็ดออกแล้วกลัวแกไม่ได้กินแต่ว่าไม่รู้แกอยู่หรือเปล่า
รู้เลยเขาแกก็กลับ
ไปหาลูกไหม
เอาหน่อไม้อีกแล้ว
หน่อไม้เออ
อืม
สาวสวยจังเลย
อืม
ป้าดาเป็นสาวก็สวยแบบนี้แหละ ต้มไปแล้วต้มพร้อมกินเลย
อืม สวยจังเลยสาววิว
สาววิวสวยเหมือนเดิมเลย อ้าวอันนั้นสาวอะไรนั่น
อืม
ปิงปองปิงปอง
อ๋อน้องปิงปองเอามาเร็ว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 ทันทัน
โอ้เร็วเร็วปุ๊เร็วเร็วปุ๊ โอ้ย
ปุ๊เร็วเร็วปุ๊
อี เฮ้ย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 
เฮ้ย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  มาเลย เสือเสือเสือ
ทำทำเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน
เออไป
เจ้าของบ้าน
เข้า
เออ
ทุกคนก็
เอ
โอ้ยเสือ
มามา
อ
เสืออึ้งเลยใครวะ
เออเออ
แม่เอากระโตกมาพึ่งไหมแม่
อืม
เสือบอกว่านึกว่าดารามาอ้าวก็ดาราก็
อ้าวก็ดารา
เสือ
ดารามาแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
แม่ดาลองไปเทียบกับลูกสาวที่สมัยเป็นสาวแบบนี้หรือ
เอ อ
อุ้ยดาด้าสวยกว่านี้อีกเยอะนะ
เปล่า
เย้
เฮ้ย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 
กรี๊ด โอ้ดารามา
โอ้โห
โอ้น้องใหม่พัชรี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใหม่พัชรี ขอบคุณให้เหมือนกับใหม่พัชรี
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
เจ้า
คนสวยอีกแล้ว
ใหม่วัชรี
ว่าคนสวยนี่ทำเป็นหมดนะ
หนึ่งกล้อง
เออ
อันนี้
เออเออ
สองกล้องสาม
นะหากินหมานด้วยนะคะ
เออ
กล้อง
หากินหมานด้วย
เอ
โอ้
เอากระตุกกระตุก
ห้ากล้อง
เออ
แมวกระตุก
หกกล้องเจ็ดกล้องแปดกล้อง
อื ม โอ้ยมัวแต่ถามกล้องนั่นแหละถ่ายที่โอ้ย
เลย
เออ
อ๋
เออ
คนสวยคนสวย
อ
เอออืม
นะฮะมากันแปดกล้องนะฮะ
อืม
อะไร
ถ่ายวิวนะฮะ
มินน้อยตื่น
สวมีงานทำแล้ว
เสียงกรี๊ดที่ดังลั่นเลยคนคอมเมนต์นี่ร่วมตื่นนะฮะ
เอ้า
ตื่นเลย
นี่คือเห็ดอะไรน่ะ
เห็ดมาฝากโอ
โอ้เห็ดปวกอะเนี่ย
้
นี่นะบรรยากาศ
สวย
เนาะ
การทำงานของ
มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราให้
ยูทูบนี่นะฮะ
อุ้ยน่ากินมาก
เนี่ยเห็ดปวก
สวเรา
น่ากินมาก
นะคะ
เก็บนะครับแล้วก็ทำ
ไปเมื่อคืนนี่บอก
วิว
เก็บมาเมื่อ
แกง
วิวอย่าเพิ่งทิ้ง
เช้าค่ะ
กันนะครับ
นะอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง
เมื่อเช้าโอ้
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้
เอออย่าเพิ่งทิ้ง
เต๋อไปเก็บมาแล้วเนี่ย
เห็นเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
ครับ ไปมาเมื่อเช้านี้
เหรอโอ
ไปมาเมื่อเช้าเลย
เออ
้
มาเมื่อเช้าอันนั้นมี
อืม
เออ
เห็ดละโงกมีอันนั้นเรามาฝากป้า
ตีสี่ว่าซ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องเว้นแล้วฮะ
อันนี้แกงกินด้วย
อันนี้ยูทูบช่อง
อย่าหา
กัน
YouTube จริงๆเหรอ
อันนี้แกง
แกงกินด้วยกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องสี่ห้าดอกก่อนนะ
ช่อง ลุงเสือภาษานะเนี่ย
เอาเลย
วีบอกว่าอะไรเอามาให้ป้า อ่า
ดูดูนะเป็นแต่รู้ตนแท
พี่ถึงแกให้ให้แกได้กินด้วย แบ่งมาให้แก
เดี๋ย้ว
รายได้รับผิดชอบแกง
เออ ก็ได้กิน
ไปเปลี่ยนใหม่กับบ่ได้พี่แอน
ก็ได้กินแบ่งให้
อันนี้มันแตก
โอ้ยขอละสต็อปไว้
เห็ด เห็ดตามกำลังออกงาม
โอ้ยยาเราไปหาเห็ดปวกกันไหม
งามะลีเนาะเห็ดไหม
เห็ดหา
นี่ไง
เราก็เน้นถ่าย
ที่ไหน
YouTube เป็นหลักนะฮะ
ข้าวมันไม่ออก
อ่ะนะครับ
มันไม่ใช่กก
ฮะ
นี่นะฮะ
ตูม
เออเออไปเสียบไว้เอาไปเสียบไว้
อ๋อ
เอาดอกน้อยๆนี่ไปเสียบไว้
โอ้แปลว่าบ้านเฮานี่คืออ่อนเนาะ
ดูช่องนี้ดูช่องนี้นะฮะ
ขูด
ถือ
อ๋อ
ออกบานี่
กล้องถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้ย
ล้าง
ช่องนี้เนี่ยถือกล้องถ่ายอะไร ฮะ
เออ เราก็
ดูฮะ ตื่นเต้นกันหมดเลยดู
เราก็มีงานทำ ไว้เอานี่ทำไมมันไม่
ดูยูทูบตื่นกันหมดทุก
สลอนเลย
เดิน
คนเลย
บาทนี้บ่ได้
ทำไมมันไม่เดินไหนได้ stop
เออตื่นเต้น
คนนอนอยู่ก็ตื่นบาทนี้
stop
อืม
ไม่รู้ stop ตอนไหน
ต่อไป เนี่ยอันนี้
อันนี้เห็น
ย่าบ่
อื
ละโงก
เห็ดละโงกอันนี้เห็ด
อุ้
ม
รวม
ทำไม
ย
นี่อันนี้ค่อยโละมาในอันใหม่
มันไม่เดินมันไม่เดินดูเอา
ถ้าเสือบ่เบิ่งนี่แล้วโลดเนาะ
ก็พอดีแกงใส่อะไรนั่น
แม่
อืม
ผมแม่นมีคนรับกดให้บ่
นะ
โอ้
มาเบิ่งก็ตกใจได้บาดนี้
โอ้โอ้ยจริงละจริงละ
เออ
อันนี้อันนี้เห็ดปวก
อ่ะเห็ดละโงก
นี่ไงเห็ด นี่เห็ดรวม
อ๋อ
โอ้ เห็ดรวม
โอ
โอ้
เห็ด
นี่เห็ด
้
รวม
เห็ดหน้าแรหน้าดำ
เออเด็ก
เห็ดนั่นแหละนะหมอเอาใส่ตู้ไว้
อืม
ใส่ตัว
ใส่ตู้ไว้อ่ะ
อืมนะ
ไปหากินข้าวกินน้ำบ้านี้
อ้าว
อืม
ไปกินข้าวกินน้ำ
ได้กินข้าวโอ้โห
ไป
เขาเรียก
ไปไหนสองพี่น้องนี่
ไปไหนกันนี่ป้าป้าป้าโอ้ย
จ้า กันไปไปอยู่
ห้ามเข้าพื้นที่เกือบก็ไม่
จะเข้าแต่ในห้องอะคู่เนี้ยมันเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะดูดู
ฮะ
จะไป
ดูดูสองพี่น้องเอา
เอ้า
จะไปซื้อหมูกระทะแล้ว
โอ้ย
สวนกันไปซื้อหมูกระทะแล้ว
ป้าป้าคิดว่าเข้าหอ
อืม
อ่ะ มาขายเห็ดค่ะ มาขายเห็ด
กินมกป่าอีกคือกัน
<laughs>
มาถึงจังหวะพอดีโอ้ยมกป่าภาษาแซ่บเลย
มาถึงจังหวะหมกปลาพอดี
อืม
อืมก่อนนะกระมุกป่ากินอยู่ห้องนะ
อืม
เออฝีมือป้าดาอันนี้ฝีมือภาษา
เออ
ภาษาทำอร่อยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดปลวก
อ่าดูดิดูคุณไม่เคยเห็นเห็ด
ปลวกสดสด เห็ดปลวกสดสดๆนะคะ เอฟ ซีสดก็จะเป็น
พี่แอนจะเหมือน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  เหมือนใครเนาะที่ที่
สดๆเลยนะ
ไปกินแบบไป
ก็คือถ้าใครล้างไม่เป็นก็จะหมดเกลี้ยงเลยฮะ จะไม่เหลือเลย นะ ก็คือต้องเพราะว่ามันมีดินเยอะ ต้องล้างดีๆ
ป้าดาแถวบ้านป้าดาเขาเลยเห็นอะไรเห็ดตับ
ถ้าล้างไม่ดีมันก็จะมี
เออเห็ดตาบ เห็ดตาบเห็ดโป้
ดิน
อ้าวแถวบ้านค่อยเรียก
อืม
เห็ดโคน
เปิด เปิด
อืม
อะไร
พวกตาพวกหนังบอก
เห็ดโคน
สวยมากเลยนะทุกคน
อันเดียวกันเนาะ
เปิดแล้วก็
คือคือเห็นแต่ชอบ
กำเบรกก่อนเด้อกำเบรกแล้วปล่อยมันยังไป
ชอบมาก ชอบมากค่ะ ชอบดูค่ะ
ก็เลยกำเบรกมาปล่อย
เออ
อันรถไฟฟ้า
เดี๋ยวว่า
เปิดแล้ว
อืม
ชอบดูชอบกินด้วย
กำกำแล้วก็ปล่อยยังไม่ยังไปนะ
ฮะ ไม่ ชอบกินนี่ต้องล้างให้สะอาด ถ้าล้างไม่สะอาดมันจะเกือบเกือบ
เอาไปสิ
โอ้นะ
อืม
กินเดียวนี่
ขี่รถขึ้นไปมองบ้านจีเริงเด้อเบ๊
ไม่ต้องล้างต้องล้าง
ต้องเอามีดมาขูดออก
บ้านจีเริงนะ
วิธีล้างคือยังไงภาษาวิธีล้าง
มันยังเอ็ดไง
ขูดออกแล้วก็เอาน้ำใส่กะละมังแล้วก็ใส่เกลือ
อ๋อ
ล้างน้ำเดียวก็ได้บ่มีแงะ
ว้ายบ่ได้แล้ว เอฟ ซี
โอ้ย
ถ้าล้างน้ำเดียวบ่ได้แล้วกินบ่ได้แล้วแต่
อืม
โอ้
ล้างลายน้ำ
อืม